เรื่องนี้เราไม่ได้อยากจะนำเสนอให้เป็นดราม่านะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นข่าวที่มาร่วมพูดคุยกันละกันแฟนมวยมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยเรื่องของครูแจ็คครับที่เขาเป็นเทรนเนอร์นะซ้อมจับเป้าให้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับเขาก็โพสต์ร่ายยาวในฐานะเทรนเนอร์ที่ บอกว่าไฟต์เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องเชียร์โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับเขาก็เกริ่นก่อนในโพสต์ของเขานะครับบอกว่าถ้าซุปเปอร์เล็กน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ 73-74 กิโลโดยธรรมชาติผมว่าใกล้เคียงกับโจนาธานเพราะเขาก็ปล่อยอยู่ไม่เกิน 74-75 นะครับแต่ว่าถ้าดูนี้จริงๆก็ดูว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะน้ำหนักน้อยกว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ประมาณ1กิโลเนาะนะครับซึ่งเรื่องน้ำหนักผมว่าใกล้เคียงกัน แต่แค่เรื่องรูปร่างที่ดูว่าโจนาธานจะตัวโตกว่าเท่านั้นเอง ถ้าย้อนกลับไปดูไฟท์ที่เขาชกคิกบ็อกซิ่งโจนาธานก็ชั่งได้141ปอนด์กว่าๆ ผมว่าเป็นการเจอกันที่สูสีมากๆและน่าติดตามมากๆครับ ผมยังยืนยันคำเดิมว่าในฐานะคนไทยด้วยกันผมก็ยังชื่นชอบซุปเปอร์เล็กครับ แต่ในฐานะเทรนเนอร์ผมก็ต้องเชียร์โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ไม่ต้องดราม่าที่ผมเชียร์เขาเพราะผมได้เงินเขา กลับไปคิดนะครับผมทำงานสอนมวยผมทำมาหากินผมก็ต้องได้ค่าแรงทำงานถูกต้องไหมครับ ถ้าคิดว่าผมทรยศอย่างนั้นครูมวยที่สอนฝรั่งคือทรยศทุกคนนะครับพูดอะไรให้ใช้สมองคิดกันมากๆครับ อย่าคิดตื้นๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าคอมเมนต์ ส่วนใหญ่หลังจากที่มีกระแสก็ถือว่าเป็นการชื่นชมนะครับก็ต้องบอกกันตามตรงนะจริงๆแล้ว นักมวยไทยที่มาในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นเทรนเนอร์ไทยทั้งนั้นที่ชกในไทยอะไรเงี้ยเทรนเนอร์ไทยจับเป้าทั้งนั้นยกเว้นถ้ายกเว้นนะก็ยกเว้นของ ทางค่ายภูเก็ตไฟท์คลับนะครับอันนั้นก็จะเป็นทีมบราซิลจัดการเองเลยนะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเฮ้ยหัวใจไทยอะไรอย่างนั้นแหละ นะครับแต่ว่าอย่างค่ายไทเกอร์มวยไทยอย่างเงี้ย ที่มาชนะนักมวยไทยอันนี้เขาก็คงทรยศต่างชาติกันแบบบึ้มบัมบึ้มบัมเลยนะครับ โอเคนะผมว่าเรื่องนี้น่าจะมีปัญหาอะไรแต่อยากจะนำเสนอมุมมองของครูแจ็คนะครับออกมาให้ทุกคนได้รับทราบและแฟนมวยครับมีความเห็นยังไงครับการที่ครูมวยคนไทยเชียร์นักชกต่างชาติที่เขาเป็นคนสอน โอเคไหมหรือว่าคุณรับไม่ได้นะครับส่วนตัวผมรับได้สบายๆครับเป็นข่าวๆที่นำมาฝากกันครับเรื่องราวอีกหนึ่งมุมมองจากครูแจ็คครับ